เบ้าขนมครกหลังจากที่เราเผาด้วยมะพร้าวขูดเสร็จนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเผาเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะมีขุยดำแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปหยอดแป้งนะครับ เราต้องมาล้างทำความสะอาดนี่นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ พวกเขม่าเนี้ยให้หมดก่อนครับ มันจะมีเศษมะพร้าวที่ไม่ไหม้ตกค้างอยู่เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เราต้องไปล้างก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนนะ ก่อนที่จะเริ่มหยอดแป้งนะครับ ส่วนวิธีล้างนะครับวิธีล้างนี่ครับ เราใช้แค่นี่ครับฝอยขัดหม้อแบบนี้นะครับธรรมดาแบบนี้นะ และน้ำเปล่าพอครับ น้ำเปล่าธรรมดาพอ มาครับ เดี๋ยวมาจับล้างให้ดูนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับล้างอย่างนี้นะ แล้วก็ นี่นะครับ เอาฝอยขัดหม้อนี้ขัดเนี้ย ขัดอย่างนี้นะครับ ขัดอย่างนี้ ขัดให้ทั่วๆนะครับ แบบนี้ รวมทั้งครับ ขัดในหลุมนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะ นี่ครับ นี่ครับแหย่งไปในหลุมแบบนี้ครับ ทุกหลุมนะครับ ทุกหลุมเลย แบบนี้นะครับ แบบนี้ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ขัดแบบนี้นะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามะพร้าวนะครับ ที่มันติดนะครับหลุดจนหมดนะครับ เท่านี้ครับก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็เอาไปใช้แล้วก็หรือไปหยอดแป้งได้เลยนะครับ